สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นจีน vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วันเสาร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ไปรับชมวันที่หกก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่หกจะให้เด่นสี่และสามนะคะ รอบเช้าเด่นรอบบ่ายสองและหนึ่งมาสาม สาม แปด แปด หนึ่งเด่นมาสามคู่สามแปดใจบ่ได้จับให้พี่น้อง รอบบ่ายให้สองและหนึ่งมาศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปดเด่นมาสองเข้าคู่สอง ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาหนึ่งรอบบ่ายหลุดหมดนะคะ ทุกคนค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปดสันพี่น้องคนมาเอาไปลุ้นต่อวันที่เจ็ดค่ะพี่น้องมักชอบก็ค่อยตามบ่มักก็ชอบให้เลื่อนผ่านค่ะสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ จากที่วันเสาร์จากที่เจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้สองและหนึ่งมาดูคู่ความน่าจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง สองสอง สองสามสามสอง สองแปดแปดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก สักครู่นะคะทุกคน หกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก หกสามสามหก หกห้าห้าหกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตะเด่นกันค่ะ สองหนึ่งเจ็ดหก สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดกับหก เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถ วิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกคู่ที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านชอบ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสอง เลขเจ็ดกับเลขสองนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เด่นรอบเช้าสองและหนึ่ง เด่นประจำวัน เจ็ดและสองเป็น สองเจ็ดเจ็ดสองสองสองติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นติดเลขเบิ้ลประจำวันหนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่ เจ็ดกับหกและเจ็ดกับสองเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะติดเลขเบิ้ลประจำวันเจ๊พูดผิด หกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหกติดคู่ตัวเด่น ติดเลข คู่ตัวเด่นทั้งหกสองทั้งหกเจ็ดพี่น้องเอาเฮ็ดไปเฮ็ดมากก็งงทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมักก็ค่อยตามพี่น้อง เอาบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้องค่ะสถิติก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน vip วันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่านวันเสาร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีจ้า